สวัสดีครับ พอกันตอนเช้าๆครับพี่น้องกับช่องน้องเอิร์นโฟนคือเก่า เมื่อนี้ก็ว่าจะขึ้นพูนพี่น้องขึ้นไปยามกับพี่น้องมัน มาใส่กับไว้เด้อครับพี่น้อง มาแต่เช้าครับพี่น้องตอนนี้กำลัง ตีหาครึ่งพี่น้องเมืองตีหาครับบรรยากาศ แจะแล้วครับพี่น้อง เมืองพี่น้องโอ้สิขึ้นไปพุ่นแล้วครับพี่น้อง โอ้สิได้มา ซาเอาปลาแล้วเด้อพี่น้องปลาอยู่หน้านี่ แห้งเบิดเลยเดี๋ยววันเสาร์นี่มื้ออื่นแล้วพี่น้อง พี่น้องสิขึ้นไปพูน ขึ้นพูนแล้วพี่น้องไป ไปชมกันเลยครับผม ว่ามื้อนี้สิ มานี่บ่ ฟังเสียงไก่ปลากันพี่น้อง มันคันอยู่ คันอยู่ ถึงภูนี่พี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง อากาศตอนเช้า เสียงนกยังมันมาแต่เด็กแต่ดื่นเลย ใช่ล่ะ มันแต่เช้าบ่เห็นโตมันพี่น้อง เสียงนกกระแทกบ่นะ ไปชมกันเลยพี่น้องมื้อนี้น้องเอิร์นโฟนสิมานี่บ่ไปยามกับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ใส่อยู่ตรงภูเขานี่ครับพี่น้อง โอ้จะขึ้นไปพุ่นแล้ว เสียงไก่ป่ามันคันอยู่นี่ ไป ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ทางนี้มีแนวมากินบ่ พี่น้อง ทางนี้ ไปต่อกันเลยหลังนี้บ่มีแนวมากิน ไปถือหนูหน่อยตัวนึงพี่น้อง ถือหนูตัวนึงครับพี่น้องถือหนูโอ้ ตัวนี้มีแต่หอยกระแตมากินพี่น้องเอ้ย เต็มเลย ป้าตัว มันกินหมากยังไงนี่ พี่น้องนี่เป็นภูมินี่ น้องเอิร์ธโฟนก็บรูจักซื้อครับพี่น้อง เต็มเลยพี่น้อง มีแต่หอยกระแตกินครับพี่น้อง โอ้ มันหมดเลยเด้พี่น้องส่ง มาผม ไปต่อกันเลยครับผม นี่กบให้พี่น้อง ถ้ามันหมาก็ เลือดแต่แนวมากินพี่น้อง แต่ว่ามันบ่เป็นหมากมือนี่ เสียงไก่ปลากันพี่น้อง ต้นบักไห้พี่น้อง ถ้าบักไห้หมากนี่ นกเขามากินดีครับพี่น้องกระตำกระแต กระแตเขามากินพี่น้อง ตัวนี้มันบ่หมาก พี่น้อง มาถึงภูครับพี่น้อง พี่น้องก้นบางให้พี่น้อง พี่น้องก้นบาง โอ้โห พี่น้องโกนบางนี่ มันก็จะเอาหินมา หินมาตีพี่น้องถ้ามันมีบางมันก็จะออกมา โอ้ย ต่อกันเลยพี่น้อง พี่น้องสิใส่ไว้นี่ลังหนึ่ง แต่มามันก็จะมาแถวโขดนี้นี่ครับพี่น้อง มันก็จะมาหากินนี่ครับพี่น้อง นี่คือมาถึงหลังภูแล้วพี่น้อง ไฟใหม่ครับพี่น้อง พี่น้องใส่ไว้แบบนี้ครับพี่น้อง มามันก็จะหากินบกๆแถวนี้นะพี่น้อง ลงมาแถวนี้ ไปต่อกันเลยครับผม โอ้ย มาแตกมาแตกพี่น้องขึ้นมาสูงไร ไว้แหละ นี่พี่น้องใส่ไว้แบบนี้ มาขึ้นมาแถวนี้เลยพี่น้อง กระแตเลยพี่น้อง ห้อยไก่ปลาเคียเต็มเลย มันเล่นเป็นแปลนแถวนี่พี่น้อง เอิร์นโฟนจะใส่ไว้นี่หลังหนึ่งครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องเอิร์นโฟนเสียมันสับปะหลังใส่ไว้เลย เนาะไปลุ้นกันเลยบ้านนี้บอกทีบทันยามพี่ มาสูงเลยพี่น้องทั้งภูเขานี่ สูงเลย พี่น้อง เลาะลงครับพี่น้องบัดนี้ ใช้นอกกว่าดอก ต้นมะหว้าพี่น้อง ถ้ามันสุกก็สิมีบาง มากินกับพี่น้องมีบางมีกระแตพี่น้องแต่ว่ามันบ่ทันสุก มันกำลังทบมือนี่พี่น้อง มะหว้าต้นนี้ เพราะว่า แม่นเบิ่งว่าทันมีมันโลนพี่น้อง ถ้ามันสุก กระแตก็จะมากิน เต็มแถวงนนะครับบางก็ บางก็กินหลายพี่น้องต้นนี้แต่ว่ามันบ่ทันสุก สั่นแห้งเลยพี่น้องนี่ที่เทิงภูเขาครับพี่น้อง ไปขอยระมัดระวัง งูหน่อยบ่สั่นโอ้ย พี่น้อง งูพี่น้อง พี่น้อง ไปหลุนพี่น้อง ไอ้ซ้อนพี่น้อง เรือลังสุดท้ายพี่น้องพูดอยู่ในดงดิบพุ่น ต้องลงไปเบิ่งครับผม ฮะ โอ้ อันนี้ ปลาดงดิบเด้อพี่น้อง มันจะตึบในจักหน่อย โอ้ พวกมียังมากินพี่น้องเด้อ จากนี้ เนื้อยังขาวกินแลนอยู่พี่น้อง ไปพี่น้องเดินทางกลับบัดนี้ ก็ไปสองแต้มก็โอเคอยู่พี่น้อง ก็ถือว่า พ่อได้ แกงกิน อยู่พี่น้อง ว้าย หอนพี่น้อง เหงื่อแตกเลย ว้าย หอนคัก ลงมาตะพูพี่น้องโอ้สูงสูง เลยพี่น้อง วันนี้มายามกับพี่น้องก็ได้สองแต้ม ว่าได้ไปแกงกินพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศมัน มันมีแต่ภูเขาเด้อพี่น้อง จากบ้านมาภูเขานี่ก็ประมาณ ขับรถมาถึงสิบนาทีพี่น้อง ภูเขาหลอบเลยครับพี่น้อง หาอยู่หากินเหมือนมาใส่กลับครับผม ได้สองแต้มครับ เมื่อย พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเอิร์นโฟนนะครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดมีปัญหาเรื่องเจ้า พี ซี พี ก็โทรมาสอบถามได้ครับพี่น้อง ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาคือเก่า ครับพี่น้องเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง สี่ สองครับพี่น้อง คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหม ไปแล้วครับ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้อ ไปแล้วครับสวัสดีครับ